ราศีธนูสุดช็อกอดทนกับความลำบากมามาก ชีวิตเปลี่ยน ถ้าได้ฟังคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเข้าใจธรรมเข้าใจชีวิต channel ช่องธรรมะที่จะพาคุณก้าวข้ามความทุกข์ ด้วยปัญญารับความมั่งมีด้วยใจที่ปล่อยวาง ฝากกดติดตามกดไลค์และแบ่งปันแสงธรรม ให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะสำหรับวันนี้นั้นเมื่อดวงดาวน้อยใหญ่โคจรได้ตำแหน่งในหนึ่งร้อยปี นักโหราศาสตร์ทั่วประเทศไทยถึงกับอึ้งค่ะ ถึงการโคจรของดวงดาวในครั้งนี้ และที่น่าตกใจที่สุดนั่นก็คือ ตัวผู้ที่เกิดในราศีธนูจะได้รับพลังงานที่ดี จากการส่งเสริมของดวงดาว ที่มีการโคจรในครั้งนี้นะคะหมอลักษณ์หมอดูชื่อดังค่ะ ถึงกับอ้าปากค้าง ว่าไม่เคยเจอกับปาฏิหาริย์การโคจรครั้งยิ่งใหญ่ของดวงดาวแบบนี้ เคยเห็นแต่ในตำราและในครั้งนี้นะคะ ได้มาเห็นกับตัวของตัวเองถึงกับพูดไม่ออก และหมอปลาย ลูกรักของท่านยมก็ยังได้เห็นนิมิตถึงกับพูดไม่ออกค่ะ ถึงดวงชะตาของท่านผู้ที่เกิดในราศีธนู จะได้รับการเปลี่ยนแปลง และการสนับสนุนจากดวงดาวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็น จะส่งเสริมให้บารมีรุ่งเรืองแผ่ไพศาล ชีวิตจากร้ายจะกลายเป็นดี และหมอช้างยังได้ทำนายถึงการโคจรของดวงดาว ในครั้งนี้อีกนะคะว่า แปลกประหลาดและมหัศจรรย์มาก สำหรับตัวของท่านผู้ที่เกิดในราศีธนูนั้น จะเป็นราศีที่โดดเด่น และได้รับพลังงานอันดีงามที่จะส่งเสริมให้ตัวของท่าน ผู้ที่เกิดในราศีธนู จะได้รับแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่ดวงดาวโคจรในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี เป็นดาวเคราะห์ที่ใหญ่ที่สุด ในระบบสุริยะ ส่งเสริมทางด้านสติปัญญาความรู้ การศึกษาการเดินทาง จะมีโชคลาภและความสำเร็จในหน้าที่การงานที่เกี่ยวข้อง รวมไปถึงการโคจรของดาวอาทิตย์ จะส่งเสริมในด้านของความเป็นผู้นำ อำนาจความสำเร็จในชีวิตค่ะ การงานความโชคดีของตัวท่านผู้ที่เกิดในราศีธนู และในระบบสุริยะจักรวาล ยังมีการโคจรของดาวจันทร์ที่จะส่งเสริมในด้านของอารมณ์ ความรู้สึก การดูแลความผูกพัน ครอบครัวจะมีแต่ความอบอุ่น ลูกหลานจะรักใคร่ปรองดองกัน และในการโคจรของระบบสุริยะจักรวาลในครั้งนี้นะคะ ดาวอังคารยังได้โคจรในตำแหน่ง จะส่งเสริมในด้านของความกล้าหาญ การกระทำ ความแข็งแกร่ง และงานที่ต้องใช้แรงของตัวท่านค่ะ ตัวของท่านนั้นจะผ่านอุปสรรคและปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ไปได้ด้วยความแข็งแกร่งของตัวท่านเองการโคจรครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้นะคะ ยังมีการโคจรเครื่องย้ายของราหู ซึ่งเป็นการโคจรสำคัญที่จะส่งเสริมในด้านของโชคลาภ การเปลี่ยนแปลงการพลิกผัน และงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับชื่อเสียงอีกด้วยค่ะ ตัวของท่านผู้ที่เกิดในราศีธนูนั้น จะมีโชคลาภมีเกณฑ์ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งในชีวิตค่ะ จะต้องรอจังหวะที่ดีที่เป็นจังหวะที่เป็นการส่งเสริม การสนับสนุนของดวงดาวที่ดีสำหรับตัวของท่านผู้ที่เกิดในราศีธนูนะคะ แล้วจะมีโชคใหญ่เข้ามาในชีวิตอย่างแน่นอน และการโคจรในครั้งนี้ยังมีแสงเจิดจ้าจากดาวเสาร์เป็นดาวที่สำคัญที่จะส่งเสริมในตัวของท่าน ผู้ที่เกิดในราศีธนู ได้รับพลังงานด้านของความมั่นคง ทำให้ชีวิตมีการขยับขยาย มีความมั่นคง และการงานที่เกี่ยวข้องกับที่ดิน และอสังหาจะมีการเจริญเติบโตได้ไวมากกว่าอาชีพอื่นๆค่ะสำหรับท่านผู้ที่เกิดในราศีธนู ผู้ที่ได้รับการสนับสนุนจากดาวศุกร์ในการโคจรในครั้งนี้นะคะ เมื่อดาวศุกร์โคจรในครั้งนี้ จะส่งเสริมในด้านของความรัก ให้ความรักของท่านนั้นหวานชื่นไม่จืดจาง คู่รักจะคอย support และสนับสนุนตัวของท่านอยู่ข้างๆค่ะการโคจรของดวงดาวครั้งยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ ท่านผู้ที่เกิดในราศีธนู จะได้รับพลังงานจากดวงดาวทั้งหลายไปเต็มๆค่ะ และเป็นสิ่งที่น่ามหัศจรรย์และประหลาดใจ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นความจริงนะคะ เพราะการโคจรของดวงดาวในครั้งนี้ เป็นการโคจรที่ดีที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีเลยก็ว่าได้ค่ะ และเป็นสิ่งที่น่ายินดีกับตัวของท่านนะคะผู้ที่เกิดในราศีธนู สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้ ยิ้มรอความโชคดี ได้โดยไม่ต้องอายใครค่ะ จงบอกต่อความโชคดีนี้โดยการแชร์คลิปนี้ออกไป ฮือฮากันทั่ววงการหมอดู เมื่อหมอปลายพรายกระซิบได้เห็นนิมิตที่แม่นยำ อย่างกับตาเห็น ถึงกับอ้าปากค้างและสิ่งที่จะกล่าวมานั้น มันคือเรื่องจริงนะคะ และน่ามหัศจรรย์ใจ เมื่อได้ฟังแล้วตัวของท่านนั้นจะประหลาดใจ เพราะในคลิปนี้จะเผยถึงความลับการทำนายที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น เมื่อดาวหลายดวงได้โคจรในตำแหน่งหมอลักษณ์ถึงกับพูดไม่ออกค่ะ เพราะในหนึ่งร้อยปีจะมีเพียงหนึ่งครั้งถึงการโคจรของดวงดาวที่แปลกประหลาดและมหัศจรรย์ จะเปลี่ยนชีวิตของคนทั่วสารทิศอย่างทันตาเห็น สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือสิ่งที่ดี และสิ่งที่มหัศจรรย์ เมื่อหมอดูทั่วสารทิศได้ทำนายออกเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าคำทำนายนี้อ้างอิงจากตำราโบราณโหราศาสตร์ไทย และการโคจรของดวงดาว เป็นหลักตัวของท่านนั้น จะมีดวงที่จะได้ปลดหนี้ปลดสิน ดวงมหาโภคทรัพย์วิ่งเข้าหา ดังปาฏิหาริย์ประตูเงินประตูทองได้เปิดขึ้นแล้วคลื่นพลังแห่งบุญได้เข้ามากระแทกตัวของท่านแบบจุกๆ และชีวิตหลังจากนี้ผ่านไป สามถึงห้า วัน เตรียมตัวถูกหวยถูกรางวัลใหญ่ เพราะว่าดวงของโชคลาภโดดเด่นมาอย่างแรงค่ะ แสดงความยินดีกับท่านผู้มีบุญบารมีกันทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงชะตาและวาสนาของผู้ที่มีแรงผลักดัน แรงศรัทธาผู้ที่มีคลื่นแห่งบุญ ถึงคราวแล้วที่ตัวของท่านนั้นจะบอกลาความจน ดวงชะตาฟ้าลิขิตไว้แล้วค่ะ ตัวของท่านนั้นจะถูกรางวัลใหญ่ จะได้เงินล้านมากองอยู่ตรงหน้า จะมีโชคลาภลอยครั้งยิ่งใหญ่ เข้ามาเยือน การถูกหวยได้เงินล้านแบบงงๆ อย่างแน่นอนค่ะเพราะดวงการเงินขึ้นแรงมากนะคะ หนึ่งร้อยปีจะมีเพียงหนึ่งครั้ง เมื่อได้เปิดคำทำนายตำราโบราณที่ทุกคนนั้นให้ความเคารพและนับถือ คำทำนายถึงดวงชะตาและวาสนาของตัวท่านนั้น เป็นคนที่มีบุญญาธิการสูง จะมีเหล่าเทพเทวดา คอยปกปักรักษา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตามองไม่เห็นจะเข้ามาหนุนนำ โดยจะทำให้ตัวของท่านนั้น มีดวงชะตา มีดวงมหาโภคทรัพย์ มีดวงชะตาเศรษฐี และนี่ถือว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอนนะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าบุญและวาสนาของท่านแท้ๆ ที่จะมีโชคลาภลอยพุ่งชน ตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัวค่ะ และก่อนที่ท่านจะไปรับชมรับฟังพยากรณ์ที่เป็นความลับที่แม่นยำอย่างกับตาเห็นนี้นะคะ ขอให้ตัวของท่านนั้นจงเปิดดวงรับทรัพย์ เปิดดวงโชคลาภด้วยการพิมพ์คำว่าสามธุสาธุสามครั้ง และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ออกไปให้สาธารณชน ทุกทิศทุกทางได้รับรู้ เพื่อเป็นการปลดปล่อยเวรกรรมที่มันฉุดดึงฉุดรั้ง ไม่ให้ชีวิตของตัวท่านนั้น ร่ำรวยกับเขา ไม่ให้ชีวิตของท่านเจริญรุ่งเรืองกับเขาสักทีนะคะ ถึงเวลาแล้วที่จะเปิดดวงชะตาเปิดดวงปังให้กับเขาแล้ว หลังจากนี้หลังจากที่ตัวของท่านนั้นได้อดทนอดสู้กับปัญหาหลายๆอย่าง เรียกได้ว่าชีวิตทั้งหมดทั้งเหนื่อยทั้งหนักหนาสาหัสซะเหลือเกิน เพราะว่าก่อนหน้านี้จะมีดาวหลายๆดวงที่โคจรเสียหลักผิดทิศผิดทางทำให้ดวงชะตาของตัวท่านนั้นแตกหักเป็นรอยแยกที่ใหญ่หลวงค่ะ และนับจากวันนี้เป็นต้นไปพระราหูรับทรัพย์ นั่นก็แปลว่าตัวของท่านนั้นจะได้รับพลังงานที่ดีเข้าสู่ชีวิต พลังงานแสงแห่งความดีฉายเข้าสู่ชีวิตอย่างแสงสปอตไลท์ ปัญหาทุกสิ่งอย่างจะได้รับการแก้ไข โชคลาภจะเข้ามาแบบรัวๆ และเมื่อดวงดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนอริที่หมายถึงอุปสรรคและปัญหาเรื่องของหนี้สิน ศัตรูของตัวท่านได้ย้ายออกไปแล้วแปลว่าศัตรูจะแพ้ภัยของตัวเอง อุปสรรคและปัญหาหลายๆอย่างก็จะหายไป และจะส่งผลดีให้กับเจ้าชะตา ก็นับว่าจะทำให้ชีวิตของตัวท่านนั้น กลับมาเฉิดฉายรุ่งเรืองได้อีกครั้ง เพราะปัญหาหนักๆอุปสรรคใหญ่ๆ ที่ตัวของท่านนั้นที่ได้พบเจอก่อนหน้านี้ จากนี้ต่อไปก็จะคลี่คลายได้มากยิ่งขึ้นค่ะและเมื่อดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการโคจรเข้าสู่ราศี ซึ่งก็เป็นตำแหน่งที่ดีในดวงชะตานะคะ ก็จะทำให้สิ่งใหม่ๆโอกาสใหญ่ๆและความน่ายินดีหรือว่าช่วงเวลาที่ดีจากนี้จะมีความสุขความเจริญรุ่งเรืองความสมหวังเข้ามาจะเกิดความสำเร็จในเรื่องของโชคลาภจะมีความโชคดีในเรื่องของเงินเงินทองทองเข้ามาในหลายช่องทางค่ะจากช่องทางใหม่ๆเข้ามามากยิ่งขึ้นกว่าเดิมถึงเวลาที่จะเป็นช่องทางของการเงินเจ้าชะตากลับมาโดดเด่นและเฉิดฉายเนื่องจากดาวพุธย้ายคู่กับดาวศุกร์จุติที่จะทำให้ตัวของท่านนั้นโดดเด่น และก็จะมีมุมสัมพันธ์ที่ดีกับดาวกับดวงดาวค่ะเมื่อดาวพฤหัสบดีดาวแห่งวาสนาของตัวท่านนั้นจะได้เริ่มต้นสิ่งดีๆสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิตในเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้ามาอยู่ในเรือนมหาสุขที่หมายถึงความสุขความเจริญรุ่งเรืองความสมหวังในชีวิตถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้นจะมีโอกาสเก็บเกี่ยวความสำเร็จทั้งในเรื่องของทรัพย์สินหลักทรัพย์ครอบครัวอีกบางท่านนะคะบางท่านอาจจะได้การขยับขยายฐานะความเป็นอยู่ให้ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมในช่วงเวลาต่อมานะคะหลังจากนี้จะถือได้ว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้นมีแต่ความสุขความเจริญมากยิ่งขึ้นและต่อจากนี้หลายๆท่านจะได้รับสิ่งดีๆสิ่งที่เป็นมงคลสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตและสิ่งที่ตัวของท่านนั้นควรที่จะระมัดระวังก็คืออย่าไปหลงเชื่อใครง่ายๆค่ะคนที่ไม่สุจริตเพราะจะทำให้ตัวของท่านนั้นเสื่อมเสียชื่อเสียงเสียโอกาสในชีวิตไปก็ได้ อาจจะเป็นการเสี่ยงการขึ้นโรงขึ้นศาลนะคะดวงการงานถือว่าโชคดีตัวของท่านจะมีดาวเจ้าเรือนการเงินจะโดดเด่นและเฉิดฉายได้ตำแหน่งจะได้รับพลังงานจากดาวพุธและก็ดาวศุกร์ได้ตำแหน่งแห่งสุภาค่ะนั่นก็แปลว่าอะไรที่เคยยากอะไรที่เคยมีปัญหามีอุปสรรคในหลายอย่างก็จะถือว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มันง่ายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะและถ้าหากว่าตัวของท่านนั้นที่เคยทุกข์ยากลำบากและเหน็ดเหนื่อยมาอย่างไรเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายจากการเล็งดวงชะตาตัวของท่านนั้นจะทำให้ปัญหาที่เคยหนักภาระที่เคยใหญ่ที่เคยมีก็จะอ่อนกำลังลงไปและตัวของท่านนั้นจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็ถือได้ว่าช่วงเวลาที่ดีและเป็นจังหวะเวลาที่เหมาะสมในเรื่องของการลงทุนการเปิดกิจการขยับขยายธุรกิจที่เล็กๆให้เจริญเติบโตจากธุรกิจที่เล็กให้เติบโตให้ยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นรวมไปถึงการเดินทางพบปะเจรจาใดๆก็ถือว่าในช่วงนี้ก็จะมีผลประโยชน์มีลาภผลเข้ามาอย่างมากมายสำหรับราศีของตัวท่านนั้นเมื่อดาวนพเคราะห์ย้ายครั้งยิ่งใหญ่ทำให้ดวงชะตาของตัวท่านนั้นเข้าสู่ดวงชะตามหาโภคทรัพย์เป็นดวงชะตาที่โดดเด่นมากที่สุดในรอบหนึ่งร้อยปีที่รอคอยนะคะกำลังจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตเฉพาะที่ผ่านช่วงเดือนนี้ไปแล้วดวงชะตาของตัวท่านนั้นก็จะย้ายค่ะย้ายจากฐานดวงปกติเป็นฐานดวงโภคทรัพย์ดวงมหาเศรษฐีสิ่งใดก็ตามที่ตัวของท่านนั้นได้ตั้งใจ และปรารถนาที่จะได้บ้านหลังใหญ่ รถคันใหม่ที่สวยหรู ฐานะมั่งมีและมั่นคง ได้จับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตอย่างมหาศาลในเร็วๆนี้ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นกับวาสนาของตัวท่านแล้ว ถึงคราวแล้วค่ะที่ชีวิตจะเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่ เพราะบุญเก่าเทวดาหนุนนำ ชี้ทางประทานพรให้แก่ตัวของท่านทุกๆคน ให้ชีวิตบอกลาความจน เพราะเป็นคนที่มีโชคลาภ เป็นคนที่มีความโชคดี ในเรื่องของเงินเงินทองทองหมอดูหลายสำนักต่างก็ทำนายทายทักออกมานะคะ เป็นเสียงเดียวกันว่า หลังจากสิ้นเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงชะตาของตัวท่านนั้นคือดวงชะตาเงิน ดวงชะตาทองจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลเข้ามาหาในชีวิตของท่าน จากนี้เป็นต้นไปอุปสรรคและปัญหาต่างๆ รวมไปถึงความทุกข์ยากลำบากใจต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตก็จะละลายหายสิ้นไปหมดหรืออาจจะมีบางเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็จะทุเลาเบาบางลงไป หลังจากนี้เป็นต้นไปชีวิตของตัวท่านนั้นก็จะมีความสุขความเจริญรุ่งเรือง ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานและเงินทอง สิ่งที่เคยติดติดขัดขัดก็จะละลายหายไปจะสมหวังทุกประการ โชคลาภและสิ่งที่ดีจะเข้ามาหา โดยรวมแล้วดวงชะตาของตัวท่านในปีนี้ การเงินการงานโชคลาภวาสนา และในเรื่องของเงินเงินทองทอง คือดีขึ้นมาแบบทวีคูณเลยก็ว่าได้ เมื่อดวงเปิดแล้วจะหนีให้ตายก็หนีไม่พ้น จากความร่ำรวยแน่นอนค่ะ เมื่อหมอปลายได้เปิดนิมิตที่แม่นยำอย่างกับตาเห็น อุปกรรมเก่าที่ตัวของท่าน ขอบอกเลยนะคะว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้น กำลังจะหลุดพ้นจากวิกฤต กำลังจะหลุดพ้นจากวิบากกรรมทางด้านของการเงิน หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย ไข้เจ็บจะหายไป เพราะดวงชะตาพลิกจากร้ายกลายเป็นดี จากชีวิตที่เคยอับเฉา ให้กลับกลายเป็นรุ่งเรือง จากเรื่องการเงินที่เคยติดติดขัดขัดและฝืดเคืองจะกลับมากลายเป็นว่ามีเงินมีทอง เหลือกินเหลือใช้เหลือเก็บ ก็เพราะว่ากองบุญเก่าที่ตัวของท่านนั้น ได้สะสมตั้งแต่ในอดีตชาติปางก่อน ตามมาคอยหนุนนำดวงชะตา เพราะบุญเก่าของตัวท่านนั้น เคยร่วมสร้างเคยร่วมบำรุงพระพุทธศาสนา ในการสร้างวัดวาอาราม สร้างโบสถ์สร้างกุฏิที่พักสำนักสงฆ์ต่างๆและท่านยังได้เคยบริจาคทำบุญทำกุศลกับคนยากไร้ เพื่อให้พวกเขาเหล่านั้นได้หลุดพ้นจากความทุกข์ยาก จึงทำให้กองบุญเก่านี้จัดว่าเป็นกองบุญคนที่มีบุญวาสนา และตัวของท่านนั้นยังบริจาคค่าน้ำค่าไฟ ให้แก่วัดวาอาราม ซึ่งเป็นบุญที่ใหญ่หลวงที่จะทำให้ตัวของท่านนั้น จะกลายเป็นเศรษฐีเงินล้าน มีกินมีใช้ไม่หมดไม่สิ้น จนสามารถลืมตาอ้าปากและมีหน้ามีตาในสังคมได้ ดวงตาของตัวท่านนั้นจะดึงดูดกระแสเงินสดให้เข้ามาหา มีดวงที่จะมีโชคลาภ มีเกณฑ์ที่จะถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง ได้จับเงินล้านก้อนใหญ่ก้อนโต จะมีเงินมากมายมากองอยู่ตรงหน้า อย่างแน่นอนค่ะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป สิ่งต่างๆทั้งในดวงชะตาการงานการเงิน และเรื่องของสุขภาพ เรื่องของความรัก และเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง เรื่องของความร่ำรวยนะคะเรียกได้ว่าเป็นโคตรมหาเศรษฐี มีเงินมากมาย เหลือเก็บก็เพราะว่าฐานดวงชะตาของท่านนั้น ไม่ได้อยู่ในส่วนของดาวนพเคราะห์อีกแล้วค่ะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะว่า ม่านหมอกที่เคยปิดบังดวงของท่าน มันก็จะจืดจางและละลายหายสิ้นไปหมดแล้วสำหรับดวงของท่านนั้นนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่น่ารักพูดจาไพเราะ จึงเป็นที่รักใคร่ของคนรอบข้างเป็นที่รักของคนที่ได้พบเห็น และมีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าตา และกิริยามารยาทค่ะ สิ่งนี้คือสิ่งที่เป็นดวงมหาเสน่ห์ที่ติดตัวของคุณมาตั้งแต่เกิดนะคะ สำหรับเจ้าชะตาทั้งหลายในเดือนนี้ ก็ถือได้ว่าเวลาที่เจ้าชะตาทั้งหลาย ดวงชะตาของตัวท่านนั้นจะค่อยๆดีขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจค่ะ เพราะบรรดาดวงดาวหลายดวงทั้งน้อยทั้งใหญ่ ก็จะยอมออกจากตำแหน่งมรณะ แล้วมาชุมนุมและรวมตัวกันในตำแหน่งของสุภะค่ะ นั่นก็จะทำให้ตัวของท่านในเดือนนี้ เป็นเดือนแห่งความสุขความสมหวัง ความดีงามจะเข้ามาในชีวิต จึงถือว่าจากนี้เป็นต้นไป เป็นเวลาที่ประตูบุญได้เกิดขึ้นแล้ว และดวงดาวทั้งหลายนั้น จะโคจรเพื่อหนุนส่งโอกาสดีๆ ให้เจ้าชะตาจะมีข่าวดีเข้ามาในชีวิตและสำหรับการโคจรเคลื่อนย้ายราศีของดวงดาวทั้งหลาย จะส่งผลอย่างมีประสิทธิภาพกับดวงชะตากับชีวิตของตัวท่าน ก็ถือว่าเป็นจังหวะและเวลาที่หลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตของตัวท่านนั้น จะค่อยๆเคลื่อนตัวไปสู่ทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ เนื่องจากบรรดาดวงดาวน้อยใหญ่ทั้งหลาย ดวงดาวทั้งหลายทั้งปวงก็กำลังจะเล็งราศีย้ายเข้าสู่ตำแหน่งที่ดี จึงถือได้ว่าอะไรที่เคยยาก อะไรที่เคยหนัก อะไรที่เคยเหนื่อยและลำบากใจ จากนี้เป็นต้นไปก็จะมีเรื่องที่ดีเรื่องที่ง่ายดายมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมค่ะในช่วงเวลานี้ก็จะปรากฏว่ามีดวงดาวหลายดวงที่โคจรถอยหลัง และในบางท่านในช่วงนี้นะคะ จะเคลื่อนตัวค่อนข้างที่จะช้า แต่ก็จะไม่ต้องคิดอะไรมากมายเยอะแยะไปนะคะ เพราะถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่หลายคนหลายท่านใน สิบสอง ราศียังไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงได้ แต่ถึงอย่างไรก็ตามเจ้าชะตาในเดือนนี้ ก็ยังเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และเหล่าเทพเทวดาทั้งหลายทั้งปวง สิ่งที่ตามองไม่เห็น จะมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภ ถือว่าเป็นจังหวะเวลาของตัวท่านค่ะ ความสมหวังจะเข้ามาในชีวิต ด้วยมุมมองการโคจรของดวงดาวนั่นเอง ถือว่าจะมีสิ่งที่ดีงามเกิดขึ้นกับเจ้าชะตา สำหรับตัวของท่านนะคะ เป็นคนที่รักใครแล้วก็รักจริง ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่คุณรัก แต่ถ้าได้เกลียดใครเข้าแล้วก็จะเกลียดเข้ากระดูกดำเลยก็ว่าได้ค่ะ ชนิดที่ว่าผีไม่ได้เผาเงาไม่ได้เหยียบ สำหรับตัวของท่านนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากพอสมควร เรื่องของการงานการเงินค่อนข้างที่จะชัดเจนนะคะ จะมีโอกาสสมหวังสมดั่งใจ คนในครอบครัวก็จะอยู่เย็นเป็นสุข ตามตำราโบราณได้กล่าวเอาไว้นะคะว่า เมื่อดาวโคจรได้ตำแหน่งทุกๆคนที่ได้ฟังคลิปนี้ ในราศีนี้มักจะเป็นคนที่มีความมั่นใจ และเชื่อมั่นในตัวเองสูง ไม่ยอมแพ้ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคและปัญหาใดๆ จนกว่าจะประสบผลสำเร็จค่ะ ตามที่ต้องการเป็นคนที่รักเพื่อนฝูง มีบุคลิกภาพเป็นกันเอง เป็นคนรักเพื่อน และชอบสนุกสนานร่าเริงค่ะ ไม่ชอบเอาเปรียบใครและไม่ชอบให้ใครมาเอาเปรียบได้ง่ายๆ เช่นเดียวกันในบางเวลาตัวของท่านก็มีมุมเป็นเด็กในสายตาของคนอื่นนะคะ เป็นคนมองโลกในแง่ดีอยู่เสมอ แต่ก็เป็นคนที่จริงจังกับชีวิต และเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต คบได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใคร สำหรับตัวของท่านนั้นเป็นคนที่รักสันติสุข ถ้าหากว่ามีความทุกข์ หรือว่าเรื่องกังวลใจก็จะเก็บเอาไว้ในใจไม่แสดงออกมา ให้ใครเห็นได้ง่ายๆนะคะ สำหรับตัวของท่านนั้นยังเป็นคนที่ให้คำปรึกษาให้กับคนอื่นอย่างดี ในหลายๆเรื่องที่ผ่านมา ชีวิตของท่านนั้นได้เจอกับมรสุมลูกใหญ่พัดผ่านมาเข้ามาในชีวิต บางทีบางครั้งชีวิตของตัวท่านนั้นก็จะทำอะไร ก็จะมีแต่อุปสรรคและปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาครอบครัวการงาน และเรื่องของความรักส่วนหนึ่งนั้นอาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรในอดีตชาตินั่นเองค่ะ ทำให้ตัวของท่านนั้นคิดอยู่ในใจเสมอนะคะว่า เขามาถ่วงเวลาเพราะต้องการบุญกุศลจากเรา ให้ตัวของท่านนั้นมันทำบุญทำทาน อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลอโหสิกรรม ให้กับเจ้ากรรมนายเวรค่ะ ขอบพระคุณจากใจที่ท่านได้เปิดใจรับฟังธรรมะจากช่องเข้าใจธรรมเข้าใจชีวิต channel ในวันนี้นะคะ ขออานิสงส์แห่งการเปิดฟังจงส่งผลให้ชีวิตของท่านหลุดพ้นจากทุกข์ พบเจอแต่ความสุข คิดสิ่งใดขอสมปรารถนา มีเงินใช้ไม่ขาดมือ มีทองไม่ขาด รับทรัพย์มั่งมีสีสุขทั้งทางโลกและทางธรรม หากธรรมะนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพื่อร่วมกันส่งต่อแสงธรรม ให้ถึงใจคนที่คุณรักด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอความสงบร่มเย็นจงมีแด่ทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ